เป็นเลขแห่งการริเริ่ม
อืม
เริ่มต้นหรือผู้นำพอเป็นผู้นำปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เขาทำมันจึงมีความโดดเด่นเพราะคนอื่นยังไม่ได้ทำกูทำคนแรกไง
อ่า อ่า อ่า
สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับคุณจอมครับพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการวาร์ปทะลุชะตา
สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับคุณนิกครับ วับทะลุชะตา
และวาร์ปทะลุชะตาในคลิปนี้นะครับเราจะมาประเดิมกันด้วย เปิดวาร์ปศาสตร์พลังตัวเลขโดยเราจะมาเริ่มจากเลขแรกคือเลขหนึ่ง
นะก่อนอื่นครับฝากกดไลค์กดแชร์กด
อ่า
subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งครับเราสองคนนะครับ
ทางช่อง YouTube HORAWARP นะครับใครกดไลค์ขอให้รวยใครกดแชร์ขอให้เฮงใครกดติดตามขอให้สมหวังทุกประการเถิด
เลขหนึ่ง
ชัดเจนมากเลขหนึ่งคือมันเป็นผู้นำเพราะอะไรมีที่มา
อ่าผู้นำ อ่า เพราะว่า ขึ้นมาด้วยหนึ่งคือ
เอาก็เขาเป็นเลขแรกอ่ะ
อ่าใครๆก็นับหนึ่ง
เออใครๆก็ต้องนับหนึ่งใหม่
อ่า
มีแม่เริ่มต้นด้วยห้า
อ่า
มันเริ่มต้นก็เริ่มต้นด้วยหนึ่ง
เอ้ยแต่ก็มีก็มีเขาบอกว่าบางทีชีวิตเริ่มต้นจากศูนย์
อ๋อ
อ่า
เริ่มจากศูนย์
บางทีเขาก็บอกว่าหนึ่งไม่ใช่แรกนะเขาบอกชีวิตเริ่มต้นจากศูนย์ไม่ใช่เริ่มต้นหนึ่งด้วยอ่า
อ้าว แต่หนึ่งมันก็ต้องมาก่อนเลขอื่นถึงตามมาได้ดังนั้นเลขหนึ่งจึงเป็นเลขที่เริ่มต้นก่อน
อ่าเลขหนึ่งเนี่ยในทางโหราศาสตร์คือดาวอาทิตย์แทนด้วยดาวอาทิตย์อันนี้ก็ดาวอาทิตย์เนี่ยถ้าทางโหราศาสตร์ก็จะบอกว่าอัครสถานให้ทายอาทิตย์
เขา อ่า ไม่ใช่ที่เขาบอกว่ายศศักดิ์อัครฐานทายที่พอพอเลขหนึ่งเป็นเลขแรกเป็นเลขแห่งการริเริ่ม
อืม
เริ่มต้นหรือผู้นำพอเป็นผู้นำปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เขาทำมันจึงมีความโดดเด่นเพราะคนอื่นยังไม่ได้ทำกูทำคนแรกไง
อ่า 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 แล้ว
พอมันก็เลยมีพลังแห่งความเป็นเรื่องอะไรเรื่องของยศศักดิ์พอสมควร
เป็นเรื่องอ่า แต่ยศศักดิ์นี่คือสมัยก่อนมันเรื่องของยศศักดิ์จริงๆ
อ่า ก็สมัยก่อนมันมีเรื่องของขุนเจ้าขุนมูลนายเป็นงานราชการ
อ่า อ่า อ่า
มันยังไม่มีงานธุรกิจงานอะไรเลขหนึ่งมัน
เออไม่มีงานสาขาอื่นๆอ่ะ
เลขหนึ่งมันจึงเป็นความโดดเด่นในสายงานราชการก็เป็นเป็นผู้นำอ่ะเป็นหัวหน้ากระทรวงทบวงกรมถูกป่ะก็ดูมีบารมี
อืม อืม อ่า ใช่
แต่ถ้าเกิดงานในปัจจุบันที่มันมีเรื่องธุรกิจส่วนตัว
อืม มี ซี อี โอ
มีอะไรต่อมีอะไรเข้ามาเนี่ย
มีโอ้โห คือมี
เลขหนึ่งมันจึงไม่ใช่เป็นเรื่องของราชการละมันจึงกลายเป็นว่าเป็น
ผู้นำในสาขาต่างๆก็ได้
เออ
เยอะแยะ
ส่วนมากก็จะเป็นเจ้าของธุรกิจ
อืม
เพราะเจ้าของมันเป็นผู้นำมัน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 คิดก่อนไง
ใช่ แล้วความเป็นธุรกิจมันก็หลากหลายมีหลายประเภทมากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยความเป็นผู้นำมันก็ก็อยู่อันดับต้นอยู่อันดับหนึ่งอ่า
ถือ อืม อันดับต้น ริเริ่มที่จะทำอันเนี้ยอยู่ๆไม่มีสินค้าบริการเนี้ยแล้วกูทำคนแรกเนี่ยอันนี้เลขหนึ่ง
อ่า อืมอันนี้ผู้นำ
มันก็จะมีความเอกลักษณ์เฉพาะตัว
ใช่แต่ว่าความเป็นผู้นำมันก็มีความรู้สึกว่าเอ่อหนึ่งคือพาตัวเข้าไปอยู่ข้างหน้าโดดเด่นแล้วก็เอ่อมีความมั่นใจในตัวเอง
อ่า มันก็ต้องมั่นใจก่อนมันถึงนำได้เพราะถ้าไม่มั่นใจกูคงไม่กล้าเริ่มต้นอันนี้
อ่า ใช่ เพราะฉะนั้นนี่บุคลิกตรงนี้มันก็ทำเลขหนึ่งนี่มีความชัดเจน
อ่า ชัดเจนอ่า
อ่าแต่สิ่งที่มันจะทำให้เลขหนึ่งเนี่ย
แต่ข้อเสียคืออะไรอ๋อด้วยความเป็นเลขหนึ่งเนี่ยเป็นแท่งเดียวเนี่ยข้อเสียคืออะไรโดดเดียวเหมือนสูงอยู่คนเดียวแล้วคนอื่นเขาตามกันนึกออกไหม
อืม อืม ก็อาจจะด้วยโดดเดี่ยวเพราะว่าความมีอีโก้ที่เป็นข้อเสียอีกอันหนึ่ง
อ่า
อ่าความมีอีโก้คืออะไรมั่นใจในตัวเองแบบ power จัด โอ้โห
โชว์เพา
กูแน่
อ่า
ทุกอย่างเลย
อาจจะ
อ่าอาจจะ
มันก็ต้องไอ้ที่มันรู้สึกว่ากูแน่เพราะอะไรก็มันเริ่มก่อนไง
อ่า อ่า
พอมันเริ่มก่อนมันก็รู้สึกว่าคนอื่นตามหลังฉันนี่ฉันก็ต้องแน่สุด
ก็อาจจะมีความน่ารังเกียจนิดนึงอ่านะอันนี้ก็
อ่า แต่ว่านิสัยของเลขหนึ่งนี่มันจะมีพลังเหมือนราศีสิงห์เหมือนกัน
อืม
คือใจกว้างเป็นแม่น้ำ
อ่าอันนี้ท่าน
เจ้าพระยาผสมบางปะกงเลยนะ
โอ้โห
คือว่าเผื่อแผ่เต็มที่เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้
อ่า
เลขหนึ่งนี่จะไม่มีคำว่าเสียหน้า
โอ้โห ระดับที่ว่าเรียกว่า
อ่า
ซุปตาเรียกพี่เป
ถ้าถ้าเลขหนึ่งไม่มีรถเลขหนึ่งพูดว่าไง
ก็
เอารถให้พ่อใช้ไม่ได้เอามา
ไม่มี เออแต่จริงๆแล้วคือไม่มีรถใช้
ไม่มีรถใช้ คือเลขหนึ่งต้องดูดีตลอดเวลา
อันนี้เป็นบุคลิกเขาเรียกว่าเขาความเป็นผู้นำอย่างที่ว่าเสียไม่ได้ภาพลักษณ์ต้องแบบว่าแหม
เออ เออ
มาดต้องเนี้ยบ
มา ต้องเนี้ยบเออ
นะทุกอย่างต้องดูแบบว่าโดดเด่นในสายตาคนอื่นตลอดเวลาแต่การมีเลขหนึ่งในบ้านในเบอร์โทรศัพท์หรือในบัตรประชาชนเนี่ยก็หนึ่งคือแสดงความเป็นผู้นำแน่นอนและสองคืออย่างบ้านเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของความสว่างเพราะพระอาทิตย์ต้องสว่าง
อ่า สว่าง อ่าถ้ามีพลังเลขหนึ่งในบ้านเยอะๆเนี่ยคุณต้องทำให้บ้านสว่างคุณจะมาปิดไฟให้มืดตึ๊ดตื้อไม่ได้
อืม อืม อ่าอันนี้
บ้านมันเหมือนต้องสว่างอยู่ตลอดเวลามันเหมือนรับพลังกับฮวงจุ้ยแบบเนี้ยถูกโฉลกกับ
อ่า อ่า อ่า
อะไรเงี้ย
อ่า
พลังความร้อนพลังความสว่างแล้วก็เหมือนกับสภาวะมันร้อนมันจึงอยู่นิ่งๆไม่ได้
อืม นะ อ่าอันนี้ก็
อ่าถ้าเป็นจิตใจก็ใจร้อนมากอ่า
ใช่เป็นคนที่ใจร้อนนะอันนี้เป็นคนที่ใจร้อนเพราะว่าอย่างถ้าพูดว่าเกี่ยวกับโรคเกี่ยวอะไรนี่ก็คือเป็นเรื่องระบบเลือดระบบหัวใจอันนี้ก็คือสะท้อนถึงเลขหนึ่ง
อืม อืมแต่เป็นทุกอย่างที่เกี่ยวกับความชัดเจนถ้าเลขหนึ่งเสียนะมันจะมีข้อเสียคืออะไร
อืมในส่วนนี้ อืม
ชีวิตไม่ชัดเจน
อ่า
ความสัมพันธ์ก็คลุมเครือ
นะ
ตกลงเราเป็นอะไรกันเป็นเพื่อนเป็นอะไรไม่ไม่รู้เป็นอะไรกันแต่ได้กันอันนี้คือเลขหนึ่งเสียมันไม่มีความชัดเจนไง
นะ อ่า อ่าอ่าชีวิตจะขาดโฟกัส
แต่ถ้าความชัดเจนคือบอกเลยผมเป็นแฟนคุณ
อ่า
ผมเป็นเมียคนที่ห้าของคุณก็คือมันมันมีความชัดเจน
อ่า อืม
แต่ไม่ใช่ว่าคุณไม่รู้คุณเป็นอะไรกับเขาอะ แต่ก็ได้กันสองครั้งแล้วแต่ อันนี้คือเลขหนึ่งเสีย ถ้าเลขหนึ่งดีมันคือทุกอย่างต้องชัดเจน
อ่า
ขายสินค้าอันนี้ราคาเท่านี้ขายตรงนี้คือต้องบอกชัดจะไม่มาคลุมเครือไม่มาอ้อมค้อมไม่มา
อ่า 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 นี่เลยคือดาวอาทิตย์นะเพราะฉะนั้นนี่ก็ลองไปสังเกตดูครับลักษณะ
อืม
character ของดาวเนี่ยประมาณนี้ก็คือเลขหนึ่งเนี่ยสะท้อนถึงบุคลิกแบบนี้อันนี้ก็คือลองศึกษาไว้แล้วก็เดี๋ยวดูเลขลำดับต่อๆไปอ่าแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาผสมเลขให้ดูว่าเอ๊ะเลขแต่ละคู่มันอยู่ด้วยกันแล้วเป็นยังไงอะไรยังไงเนี่ยอันนี้ศาสตร์ตัวเลขเนี่ยเราก็จะ
เออ อ่าใช่ เลขหนึ่งก็คือเป็นแสงสว่างทีนี้ทีนี้พอไปอยู่กับเลขไหนจึงเพิ่มความชัดเจนให้เลขนั้น
ประมวล อ่า น่า
ไอ้ที่ดูเห็นชัดๆเลยคือหนึ่งสี่สี่หนึ่ง
อ่าอันนี้ก็คือ
พอไปอยู่กันหนึ่งสี่เป็นไงพูดชัดเจน
พูดอ่าพูดชัดเจน
อ่าก็คือไม่เยินเยอะแต่ถ้าสี่หนึ่งจะไม่พูดมากหรอกเพราะด้วยความที่เลขหนึ่งมันขี้เกียจพูด
อ่า อ่า
เพราะมันจะเอาให้จบเร็วๆไง
อ่า
ถ้าพูดมากต้องเลขอื่น
อ่าใช่อ่า
ที่มันแบบว่าเว่นเว่นอะไรอะไรอ่า
นี่อันนี้คือ เบื้องต้นในการที่ผสมให้ดู character ว่าประมาณนี้
ครับอืม
แล้วพบกับคลิปต่อไปครับ เลขลำดับต่อไปคือเลขสอง
คือเลขสองนะครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
อ่า สวัสดีครับ